สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง BPS Bike อยุธยานะครับ วันนี้นะครับผมพามาดู Fat Boy นะครับ Harley Davidson Fat Boy ปี ศูนย์หก คาบูตัวสุดท้ายนะครับ ผมอยากจะบอกว่าคันนี้เป็นรถที่สุดยอดของความคลีนตั้งแต่ที่เจอ Fat Boy สรรพสามิตมาเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะว่า มันคลีนระดับไหนนะครับผม อ่ะ เราเดินดูโดยรอบตัวรถนะครับ เป็นไง มา เราจะมาเจาะลึก detail รายละเอียดกันเลยนะครับ ว่ากันด้วยของชุดสีกันเลยครับ ชุดสีนะครับ เป็นชุดสีเดิมโรงงาน Harley Davidson นะครับ สติกเกอร์นะครับ เดิมโรงงานเส้นสายคมกริบนะครับ สีมุกขาวน้ำเงิน มันออกเป็นเป็นมุกน้ำเงินน้ำเงินคันนี้นะฮะ ดูชุดท้ายนะครับร่องรอยการใช้งานมีมาบ้างนะฮะ แต่ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ขัดสีฉวีวรรณมาเลี่ยมๆเลย ดูพวกงานโครเมียมดิ เห็นไหม งานท่อ ตัวท่อเป็น skimming นะครับ อ่า ดูเครื่อง ดูงานโครเมียมเครื่อง เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษามาดีมากมากมากถึงมากที่สุดนะฮะ เงาวิบวับไปหมดเลยนะฮะ สติกเกอร์มาจากญี่ปุ่นยังอยู่เลยที่คอเห็นไหม คอเคอสวย เป็นไง ชุดไฟนงไฟหน้า นะครับผม มงคลหน้า ดูล้อ ล้อนี่แบบหืมดูแลมาดีจัด ขัดโครเมียมเงาแวบโชคเชิก สวยคลีนสุดๆ บอกเลยครับ เครื่องเครื่องแห้งสนิทไม่มีหยดเยิ้ม อ่า สวยมากครับผม ดูนะ ดูต่อดูต่อ เป็นไงครับ ล้อหน้าฝั่งนี้กันบ้าง เห็นไหม ดูตัวเครื่อง ชุดสี ผมอยากจะบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีที่ติเลย ถ้ามีก็มีแบบนิดนึงอะแต่ผมก็บอกเลยว่ามันสม มันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากมากๆเลยนะฮะ เห็นไหม สวยอ่ะ เป็นรถที่สวยมากครับ รถสวยๆเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแบบ พูดง่ายอ่ะคือคำว่าพูดง่ายของผมคือมันสามารถนำเสนอได้ค่อนข้างง่าย นะฮะดูยางยางขอบขาว เห็นไง สวยกริปยางใหม่นะ เห็นไหม ยางใหม่หน้าหลังขอบขาว สวยมากครับผมคันนี้ผมบอกเลยว่าแจ่มมาก ไหนลองสตาร์ทเครื่องกันดูซิ รถสวยสีเดิมครับ พร้อมใช้นะ เป็นไงเครื่อง เนียนกริบ กดชึ่งเดียวติดเลย อยากจะบอกว่าเป็นฮาร์เลย์คันที่แบบ สมบูรณ์แบบมากสวยมากนะครับแล้วก็ ความ clean นี่ผมยกให้ระดับประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะแบบ สวยจริงๆ นะครับผม โอเค สำหรับ เฮ้ยเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังสักหน่อยดีกว่าสักนิดนึงเดี๋ยวค่อยจบคลิปกัน เสียงค่อนข้างไปในแนวทางของรถผู้ดีนะ นุ่มๆเงียบๆนุ่มๆแบบไม่สะท้านมากค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม การรายงานสภาพของ Fat Boy คันนี้นะผมบอกเลยว่า ไม่รู้จะพูดอะไรมากเพราะว่ารถแม่งขายตัวมันเองเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหา Fat Boy นะแล้วก็ราคานี้เอกสารแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดนะไม่ควรพลาด เรื่องของราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าเหมาะสมกับตัวรถมาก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 เลยนะฮะ เอาไปแบบจบๆกันเลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับการรายงานสภาพของ Harley Davidson Fat Boy นะครับ ปีศูนย์หกเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เกียร์ เป็นคาบูตัวสุดท้ายนะครับผม ขอฝากพี่ๆเพื่อนๆไว้ด้วยละกันนะครับยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง BPS Bike ของเราด้วยนะครับแล้วเราก็จะหารถใหม่ๆสวยๆงามๆเช่นเคยมาให้ดูได้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับขอบคุณครับ